สวัสดี ขอดูเอกสารหน่อย ไม่อนุญาตเด้อ ฉันไปก่อน โอเค ไปได้ โอ้ชื่อ โอ้โห โดน จะโดนข้อหาอะไรไหม โอ้โห ติดลบเลย อากาศสวัสดีทุกคนเด้อครับ มื้อนี้เราก็อยู่กับเกม Contraband Police อ่านอีหยังวะบ่ฮู้ว่ามันอ่านถูกบ่บ่ถูกบ่แต่เกมนี้ก็เป็นเกมตำรวจเถื่อนนั่นเองนะครับทุกคน ก่อนเราจะไปเล่นก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กันเด้อ วันนี้เราก็รับบทเป็นตำรวจกวดด่านนะครับ ตำรวจเถื่อนนั่นเอง โอเค ไปกันเลย คาริคาต้า คาริคาต้าข้ามชายแดน อ่านยากชิบหาย โอเค
Zdrawku wariszu,
เปิดมาในรถ
me do budu latkuadru.
ตื่นได้แล้วสหาย วันนี้เราจะไปที่นั่นเร็วๆนี้ สวัสดีเพื่อน นี่เขาเป็นเพื่อนตำรวจของเรานะครับ
Padrowniki Adali, eto wódka grudok.
พวกเขาพนันกัน
Eto nie ta brzywatko, lišto niedzielka, od driwa dziura.
ออ สการ์หลังจากนั้น หนึ่งว่า คุณ จะสามารถทำงานที่นั้นได้
Za towarzysz komisar, mališto edwas akato.
ภายในหนึ่ง อาทิตย์ แต่ผู้เชี่ยวชาญหน่วยเชื่อมั่นว่าคุณจะทำได้ โอเค
Eno podsiadaj w siemre gulków, ilio pokończyli szkali rozników.
ตอนนี้เราก็กำลังเดิน ทางไปที่ชายแดนนะครับ
A tuli małaszy, weć to ilio akristkow maciu.
บอกว่าคุณควรทำทำตามคำสั่งนะครับ อ่า ตอนนี้เราก็ถึงแล้วที่มัน ชายแดน
A da metra gdzieś.
โอเค อยู่ที่นี่แล้ว
Nu, posłał raporta towarzysz komisar.
ตอนนี้รายงานผู้บัญชาการหน่วยขอให้โชคดี
Powodzenia.
โอเค ขอบคุณเพื่อน มันฟังเพลงอะไร ปิด อ่า เปลี่ยนช่องได้นะครับ เพลงอะไรไม่รู้ ปิดแม่ง โอเค ลงรถ bye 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 มันมองเราครับ ไปดี ไปดีสหาย โอเค bye bye ทักทายเพื่อนก่อนครับ กำลังดูดบุหรี่ สวัสดีสหายบัญชาการ โอเค สวัสดี เข้าไปเลย โอเค โอ้ สหายเรารอคุณอยู่เลย ยินดีต้อนรับเข้าสู่ชายแดน อาริซิกา ตัน ในคาลิดา ฉันเป็นผู้บัญชาการหน่วยชื่อ เด ฉันรออธิบายงานให้คุณ ขั้นแรกให้เข้าไปที่ออฟฟิศ และหยิบแฟ้มเอกสารของคุณ โอเค โอเค เข้าไป โอ้ มีรูปด้วย หยิบเอกสารมันคือไฟสายกับเอกสาร ฮะ โอเค เปิดโปรไฟล์ซึ่งมีข้อมูลเป็น เปิดยังไงเหรอ เปิดยังไงแท็บ แท็บแท็บ โอเค อ่านการควบคุมชายแดน โอเค เยี่ยมมากเริ่มกันเลยดึงคันโยกเพื่อให้คนขับรถคนแรก เข้ามาด่านควบคุมชายแดน โอเค ขวดเหล้าเต็มเลย ดึงคันโยก โอเค มาแล้ว หยุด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  คุณอนุชาติผมขับปันไปได้ไหม โอเค สวัสดี ในการเข้าสู่การขับรถต้องมีข้อมูลเอกสาร ขอดูเอกสารด้วย ขอดูเอกสารหน่อย โอเค โอเค มาดูชื่อครับ แฟนก้า นี่ ชื่อ ตรงกัน โอเค ชื่อนะครับตรงกันไหม ตรง ชื่อนามสกุลเราต้องติ๊กเหรอ อ๋อไม่ ติ๊กทำไมถูกแล้ว รูปตรงปกไหมเนี่ย โอเครูปตรงปก ถูก วันที่ที่หมดอายุเดี๋ยวเดี๋ยวกดรถก่อน มีอะไรไหม มีอะไรไหม เปิดรถหน่อย เปิดหน่อยมีอะไร เปิดรถแม่งหมด โอเค โอเคอนุมัตินะครับ อนุมัติให้ผ่าน โอเคขอบคุณมากลาก่อน บ๊ายบาย <laughs> บ๊ายบาย โอ้เยี่ยมมากนั่นเป็นการตัดสินใจที่คุณเรียกว่าคนต่อไปโอเค บวกเงินแล้วตอนนี้เราได้บวกเงินนะครับ หนึ่งร้อย โอเค สวัสดี รถสีเขียว สวยนะครับ มีอะไรหรือเปล่า เปิดประตูทำเหี้ย ขอดูเอกสารหน่อยครับ
Od Sabik Saraszta?
สิ่งนี้จำเป็นจริงๆหรือ ก็จำเป็นไอซี ชื่อ ชื่อไม่ตรงกันไม่ได้เนอะฮัม ไม่ถูกต้อง ชื่อก็ไม่ตรงกันแล้วไอ้ฮัม ไม่ได้ ไม่ให้เข้า ไม่อนุมัติ
Ataju Siemrachowy.
นี่ยังไม่จบ บายบาย สหาย โอเค คนต่อไป โอเค เราทำถูกแล้ว เชิญ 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 เชิญเด้อครับ เชิญเด้อ สวัสดี ช่วยลดกระจกหน่อย
Atajcie.
ขอดูใบหน่อย
Ilio, od Sabik Saraszta?
จำเป็นจริงๆหรือก็จำเป็นสิไอ้เหี้ย หนังสือผ่านแดนนะเว้ย โอเค ชื่อตรงกัน เลข ตรงกัน ใช้ได้ถึงวันที่ วันที่ วันที่ ยี่สิบสาม ตรงกันไหมวันเดือนปีเกิด วันหมดอายุ ก็ไม่มีอะไรนี่นะ ตรวจรถหน่อย ตรวจรถหน่อย
Atajcie.
มีอะไรไหม มองหน้า <laughs> โอเค คุณผ่านได้ อนุมัติ
Отлично!
ในที่สุด เดินทางปลอดภัยเด้อ บ๊ายบาย โอเค ได้เงินมา สองร้อยแปดสิบ เหรียญแล้ว ทำไมเราฉลาดอย่างนี้ สวัสดี ขอดูเอกสารหน่อย
Propszorado.
เอาเราหวังว่าทุกอย่างจะเรียบร้อย โอเค มันต้องเรียบร้อยสิเพื่อน แบช ชื่อตรงกัน แต่หน้าไม่ตรงกันนี่หว่า ตรงละ มาคือกันละ อ่า อ่า หนังสือเดินทางไม่ตรงกันนี่ ไม่ได้ ไม่ให้ผ่าน ดูมีอะไรไหม ไม่ ผมไม่ให้คุณผ่านเด้อ ไม่อนุญาตเด้อ กลับบ้านไปหาเมียเด้อ <laughs> กวนตีนแล้ว โอ้โห วันนี้คุณทำดีมาก ตอนนี้คุณสามารถไปที่อพาร์ตเมนต์ของคุณได้แล้ว พักผ่อนได้แล้ว โอเค วันนี้เราไม่ได้เป็นตำรวจเถื่อนนะครับ เราเป็นตำรวจดี เราทำถูกกฎทุกข้อเลย นี่ เราต้องนอนเหรอครับ โอเค นอน โอเค อ่า วันนี้เราเหลือเงินที่ สองร้อยห้า สว่างไวปานขี่ตัว สวัสดีสหาย ฉันชื่อยูริแปม อ่านยังไงวะ ฉันเป็นรองผู้บัญชาการและฉันเป็นผู้นำ เมื่อเร็วๆนี้ได้สังเกตเห็นว่ามีกิจกรรมเพิ่มขึ้นของผู้ลักลอบนำเข้าจากกลุ่ม โชคดีหน่วยงานเราลงมือปฏิบัติการและการละให้ข้อมูลเป็นนะ โอเค ต้องไปอ่านดู ดูเล็บบอร์ดเหรอ บันทึกแต่ละรายการเรื่องเกี่ยวกับ ค้นหาที่ตรงการอธิบายและไม่ห้าม ไม่ให้เถื่อนข้ามชายแดน ตานด้า ผู้ค้าของเถื่อนเราสงสัย เราสงสัยว่าคนขับที่ไม่ได้หยุดตรวจ เมื่อวานนี้จะพยายามข้ามชายแดน โอเค เลขทะเบียน เลขทะเบียน แอล ดับเบิลยู ที เหรอ โอเค ผมจะระวังนะครับ เริ่มงานได้
Szolek.
สวัสดีเพื่อน ทักทายเพื่อนก่อนเข้างานนะครับ โอเค สวัสดีช่วยลดกระจกลงหน่อย โอ้ ดูเหมือนว่าเรามีผู้ต้องสงสัยผู้นี้ทำให้เขาลงจากรถเพื่อค้นหาห้องโดยสาร โอเค ลงรถเพื่อน โอเค
Kontrabanditele paznočno ich kryjówków ilio serpientny znak. Ona ja lišto ać fioletka migot. Luskomnie wasz służny migotnik eto azmożny.
โอเค ลักลอบของเถื่อนไหม ไม่มีไหม
A wiepier wy posłuchacie znaków kontrabandu ać eno siedzenia.
อ่า เปิดเลย เราลืมเปิดไฟฉาย ต้องเปิด ยู วี อ่ะ เนี่ยรับลอกของเถื่อน โอเค
Arbaczniej to. My требует
ตอนนี้เราต้องการเครื่องมือเพื่อเอาของเถื่อน เอาเจ้าที่ มีดมาจากโต๊ะ มีดอยู่ที่ไหน มีด มีด อ่า มีดจากโต๊ะ
Отойти.
อ่า เราได้มีดมานะครับ
Spolużyjcie ostrak, a troby rozrewati obiwecko siedzenia.
ไปหาของเถื่อนกันเลย อืม นี่ นี่ อ่าฮะ
Wyfundro ać wiepier kontrabandu.
ลักลอบขนโคเคนเหรอ ไม่ได้นะเรา ไม่ได้ จับเลย คุณต้องถูกจับ
Maskota. Nie tak migotnika ta jest, a dawy madre opasny
Атрич, Акровротай.
กดทำเหี้ยอะไร ลักลอบโคเคน คุณต้องถูกจับ ทำไมไม่ให้จับวะ ยังมีอีกเหรอ ต้องเปิดกระโปรงเหรอ อ่า นี่ไง ซ่อนโคเคน
Всем это атма. Мембиница, контрабандителе эстио радо пазмыщи. Ваша полицка рукнишко, мадре эту
สำหรับเอกสารตรวจสอบที่ตัวอย่างโปรดดูคู่มือ
Arestnąć eto bydlok.
จับไว้เวอร์ชันนั้นเลย โอเค จับเลย
Парасто, шибка.
ผู้เชี่ยวชาญ
Wasz magazyn. Ać wy możości prechowatki kontrabandu?
นี่คือโกดังของคุณสามารถเก็บของเถื่อน เครื่องมือแบบไม่แน่สักวันคุณอาจจะขยับขยายมันได้ก็ได้ เอาของเถื่อนไปขาย ไว้ขายต่อ โอเค
A wiepier wygawryć z oficerem Maksimowem.
ตอนนี้ขอให้เจ้าหน้าที่คาริเบลช่วยเก็บกวาดยานพาหนะที่ช่วยเหลือ โอเค ฝากรถเด้อเพื่อน
Wać was idu?
โอเค
Arosko wariszu.
วัดกวดได้จากไหนเมียนรถแล้วเนาะ โอเค มีเครื่องมือหายประเภทที่จำเป็นในการระเบิดที่เก็บของ โอเค ค้อนขวนทำให้คุณระเบิดลังถังรถอยู่ไหน เราต้องไปเอาขวานเหรอ อ่า โอเค เอาละโอเค ได้ขวานกับแฉลงนะครับ กับอะไร ส้วม โอเค เริ่ม ต้อนรับคนต่อไปทำไมไม่มาครับ โอเค สวัสดีช่วยลดกระจกหน่อย เปิดประตูแม่ง ขอเอกสารด้วย ลงจากรถก่อน เดินไปไหน ขอเอกสารด้วย อ่า เอกสาร โอเค ทำไมไม่ตรง ชื่อก็ไม่ตรงแล้ว ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ผ่าน ไม่ได้ ไม่ตรง ไม่มีอะไรตรงสักอย่าง ต้องสงสัย
Zelave meno aćmiru.
อย่ามายุ่ง ยุ่งอะไร ตรวจสอบ น่าสงสัยนะเรา ใช้ไฟสาย ไฟสาย ยู วี มีอะไรบ้าง ในรถมีอะไร อ่า ขายได้เหรอ มันต้องมีอะไรอยู่แน่ ล้อรถ โอเค ชื่อไม่ตรง ไม่ให้เข้า ไม่อนุญาต ทำไม ก็ชื่อมึงไม่ตรงไง ไอ้สัส เอกสารไม่ตรงก็อย่าเข้า นี่ นี่ <laughs> กวนตีนชิบหาย บายบายเพื่อน โอเค ทำไมเราสลัดอย่างนี้ นี่ ตอนนี้เราได้เงินที่ สามร้อยหกสิบห้า เหรียญนะครับ สวัสดีเพื่อน
Отойти.
ชื่อ ชื่อตรงกันบ่โอเค ตรงกันบ่โอเค ใช้ได้ถึงวันที่สิบ เก้าเก้าแปด แปดแปดเจ็ด มันหมดอายุที่สิบสอง โอเค ยังได้ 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 โอเค นักท่องเที่ยวเหรอ หน้าตรง ขอค้นรถเด้อหำ
Обар,
ลงจากรถเด้อ มีเอียงผิดปกติบ่
Туксая, ачабачиста.
ไปไปขอบคุณลาก่อน บ๊ายบาย
Слава ачмиру.
ปล่อยให้ฉันอยู่คนเดียว โอเค ไม่ทำอะไรมึงหรอก ไปไป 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 โอเค ได้แล้วเพิ่มมาร้อยเหรียญนะครับ เรายังไม่ผิดสักรอบเลยทุกคน มามา เช็คก่อนป้ายรถ ป้ายรถโอเค ไม่ใช่ ทำไมเสียงอย่างนี้มา มันต้องมีอะไรแน่ๆ ขอดูไปหน่อย
Atryś. Akrovrotaj.
ขอดูหน่อย ขอดูหน่อย ส่งเอกสารมา เปิดดู ชื่อตรงกัน เลขตรงกัน วันที่หมดอายุ สิบเอ็ดกันยา ยังได้ ยังได้ เชิญคุณลงจากรถหน่อย มีอะไรบ่ทำไมมืดไวอย่างนี้ อ้าว ไม่ได้ ไม่ได้ อ้อม อ้อม โอเค โอเค โอเค
Alara chlo.
ฉันไปก่อน โอเค ไปได้ โอ้ชื่อ โอ้โห โดน จะโดนข้อหาอะไรไหม <laughs> บายบาย โอ้โห ติดลบเลย คนร้ายหลบหนีไปแล้ว นั่นคือทั้งหมดสำหรับวันนี้พักผ่อนได้พรุ่งนี้ผู้เชี่ยวชาญ โอ้โห ลบเงินไปครึ่งหนึ่งเลย อุตส่าห์ทำดีมาตลอด อะไรวะเนี่ย โอเค วันนี้เราขอพักแค่นี้นะ ต่อกัน อี พี หน้าเด้อ